สวัสดีครับ ผมเฉลิมชนนะครับ เป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ ผมมีทรัพย์ที่ไทยแล้วก็ที่ออสเตรเลียด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามนะครับ นักเรียนที่ Melbourne นะครับ แล้วก็นักเรียนที่ Adelaide ด้วยนะครับ คือเขาถามว่าคือนักเรียนสองสองคนนี้เก่งมากเลยครับเขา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 อยากรู้เขาคือเขาเป็นคนที่อยากหาความรู้อ่ะผมก็เลยจะมาตอบคำถามคำถามก็คือนะครับ เวลาเราปล่อยเช่าบ้านน่ะ แล้วก็ให้เอเจนต์มาดูแล จะเสียกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ผมเอาข้อมูลนะครับ ข้อมูลมาจากทรัพย์ส่วนตัวของผมครับ ทรัพย์หลังนี้นะครับ เป็นทรัพย์หลังที่สามของผมไม่ใช่ประมาณเออหลังใช่หลังที่สามนะครับ อยู่ที่ควีนสแลนด์นะครับ คือหลังเนี้ย ผม คือผมได้ทำการ research แล้วก็หาข้อมูลว่า ทำยังไงถึงจะได้ซื้อราคาต่ำกว่าราคาตลาด ก็เลยได้หลังนี้มาครับ หลังนี้ได้มาที่หกหมื่นเหรียญนะครับ นะครับ ผมก็เลย ผมก็เลยเอาส่วนต่างจากที่เราได้กำไรต่ำกว่าราคาตลาดอะ เตรียมพร้อมซื้อหลังต่อไปได้เลย เพราะว่าการดึง equity ออกมา มันจะเหมือนมันเป็นเงินดาวน์บ้านหลังต่อไปไงนะครับ โอเคงั้นเรามาเข้า คำตอบกันเลยนะครับว่า คือ ทุกหลังทุกรัฐแล้วก็ทุกบริษัทอะ จะเสียค่าจะจะเสียค่า management fee ไม่เท่ากันนะครับนะครับ บาง บาง บางบริษัทก็เสียถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่บางบริษัทก็เสียแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนผมอะผมเลือกกับบริษัททำกับ Realwise ครับ ทำกับ Realwise นะครับ คือ ผมเสียอยู่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับของ Realwise ผมคิดว่าดีมากเลย เพราะว่าคือเขาดูแลบ้านให้เราดีมากเลยอะนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีใครมีคำถามอะไรหรือว่าใครสนใจที่จะลงทุนหรือว่าจะให้ผมเป็น mentor ให้นะครับ ก็ นะครับทักไปเลยนะครับ สวัสดีครับ